สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นงานนะครับประกวดต้นไม้นะครับที่ The9 พระรามเก้านะครับ ซึ่งผมไปเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะครับ จะมีต้นไม้แบบไหนนะครับ สวยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวโฉบโอ้ยจอดบุญโน่ ผมจะเลี้ยงให้ได้เท่านี้ จอนจอนบรูโน่ โอ้ย เดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้เท่านี้ นี่เลยนะครับจอร์จบูโน่ครับ
ยังไม่เจอ มันไม่มีราคาไม่ไม่ใช่ผมว่าเฮ้ยคุณมีใบเท่านี้แล้วคุณจะขายเท่านี้ สมมติผมมีต้นเดียวในวันนี้ผมจะขายใบละล้านก็ได้ ถูกไหมมันไม่มีมาตรฐานบางคนถามว่าแพงถูกมันไม่มี แต่เขาทำมาได้แล้วหมดแล้วมันเยอะเยอะแล้ว พี่มีต้นเดียวผมมียี่สิบต้นแล้วอ่ะ ผมจะขายใบละห้าพันก็ได้เรื่องของผม อันนี้เรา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 คุยกันเอาคำตรง ว่ามันไม่ใช่ยึดโยง
เราไม่ได้อยู่ในไวโอนี้ มันไล่ซื้อเดือนกว่า
มีตามีปลาเรียนสองไม่เสียตา แต่บางตัวอย่างเนี้ยนะเรียกเอลิเนาะ อ่าเป็นเป็นก่อนเหมือนกันแต่ชื่อลาย อ่าชื่อลาย ดูครับดูเหมือนคล้ายๆคล้ายๆแต่ความละเอียดจะต่างกัน
เพราะว่าเราขายเราจะไม่รู้
ครับ คือนี่ไงเขาแยกความละเอียด
อ๋อ
อาลี
อ๋อยังไงเป็นอย่างนี้เหรอใช่ครับพี่ เรียกสุดๆเออไม่มีอยู่ต้นเนี่ยต้นอยู่ผมที่ตัดได้ปีนึง
ก็ดีกว่าตัดทิ้งไง ก็โดนเอาไป
ตัดแล้วเขีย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 ว
เอาพี่แรกมาหรือเปล่า
ใช่ใช่ เออไม่ซีเรียสมาก ไม่สนใจแรกที่แบบแบบที่เหลือใบเดิมอะไรเกี่ยว
พี่ไม่ใส่สี่นิ้วเราใช้เสาสั้นก็พอนะพี่แค่
มาทำกันแบบ
Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times, I find myself
ครับ
falling.
เขาไม่มีผ้าสบาย
<laughs>
ก็ดีอย่างไร
ไหน
อันนี้พี่เขาไม่ได้ติดราคาไว้นะครับ แต่ว่าดูใบดูลายใบ นี่เลยเราดูชื่อร้านเขาก่อน ครับ โอ้งานนี้ต้องบอกเลยว่างานนี้บุษราคัมแบบ สุดติ่งครับ ก็ประมาณนี้ ก้ามกุ้งนะครับ ทำกุ้งดูไม่ ไม่เห็นราคานะเพื่อนๆ ไอ้ต้นนี้ผมก็ลืมชื่อเขาไปแล้วเหมือนกันว่ามันต้นอะไร ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ถ่ายชื่อร้านไปแล้ว <laughs> โอ้ยนี่ต้นเล็กๆก็มีนะครับบุษราคัม นี่ครับกำลังเลย อะไร นี่ร้านพี่เขากุ้งก็มี เอ้กุ้ง สวยๆ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ มีหมด มีลายกระหนกด้วยครับพี่เขา นี่ ครับ หุยโมเสกด่าง มีโมเสกด่างด้วยเพื่อน เห็นไหมนี่ นี่ เลยนะครับเลย เซเลนเซเลนเซเลน นี่เลย คนแบบเลยครับ โอ้ ทีนี้ก็เยอะพี่ อยู่ มาแล้วนี่หลบหลบหลบฝั่งนี้ อืม โอ้โหนี่เป็นตุ๊กแกด่างเป็นตุ๊กแกแบบด่างโหด แล้วก็ก้านส้ม อุ้ยนี่ร้านนี้เด่นพิงค์ปรินเซสครับ พิงค์ปรินเซสชมพูแบบเดี๋ยวดูนะ ชมพูชมพูชมพู
สรุปแล้วมาออกร้านนี่มาแอบ ทำทำตัวเป็นแม่ค้าแต่ว่า
พิงค์ชมพูชมพูแปดพันห้านะครับ Pink Princess Marble ตอนนี้สวยๆเยอะเลยครับ ครับผม มีแต่ต้นไม้สวยๆ โหงานนี้ต้นไม้สวยเยอะมากเลยเนาะพี่ โอ้สุดๆเลยอะ มาแล้วเข้ามาดูแล้วนี่ มาแล้วครับ มา มา คนเริ่มเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆ คนเริ่มเยอะแล้วโอ้ยต้นนี้สวยมากเลย โอ้ หลังจากดูคลิปจบกันแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากเพจบ้านสวนวาสนาดีไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นเพจ Facebook ที่ผมทำไว้นะครับก็คืออยู่ที่สวนต่างจังหวัดนั่นเองนะครับมีแม่เป็นคนดูแลเนาะที่สวนเนี่ยก็จะทำพวกไม้ผลที่เป็นไม้พันธุ์ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับหรือว่าไม้ผลที่เป็นโบราณของเรานะครับซึ่งมันค่อนข้างหายากใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามทักข้อความเข้าไปได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากสอบถามนะครับมีปัญหาติดขัดเรื่องอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถ inbox นะครับติดต่อข้อความมาทาง Facebook ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอให้นะครับเพื่อนๆแล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ทักข้อความมาแล้วบอกว่ามาจาก YouTube แล้วพิมพ์ปัญหาที่เพื่อนๆนะครับอยากได้รับคำแนะนำหรือติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆอาจจะช้านิดนึงนะฮะเพราะว่ายังไงผมก็ต้องมีภารกิจประจำวันด้วยเนาะถ้าว่างปุ๊บเดี๋ยวเข้ามาตอบให้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อผมได้ก็คือช่อง TikTok นั่นเองเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านบนเช่นกันนะครับก็จะมีเทคนิคนะครับการปลูกต้นไม้ในการใช้เวลาสั้นๆมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับอาจจะมีเรื่องตลกโปกฮาหรือว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรบ้างก็ตามภาษาไปเพราะว่าไม่อยากให้เคร่งเครียดมากแล้วก็ไม่อยากให้มีแต่เรื่องต้นไม้อย่างเดียวเท่านั้นเองแต่จะพยายามนะครับอัพเรื่องต้นไม้ให้บ่อยที่สุดนะครับยังไงผมไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับก็ขอฝากเพจ Facebook นะครับของบ้านสวนวาสนาดีแล้วก็เพจ TikTok ของผมเองด้วยนะครับในส่วนคำถามก็ติดต่อมาที่ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกท่านนะครับผม